สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดซุบหน่อไม้สู่กินเด้อจ้า เฮาก็สิมาต้มหน่อไม้ก่อนเด้อค่ะ หน่อไม้นี่ก็ต้มกับน้ำยานางเด้อค่ะ ก็สิใส่เป็นหัวสิงไค แล้วก็เกลือจักหน่อยหนึ่ง ผงนัว แล้วก็น้ำปลาแดกจ้า เปิดคลิปมาค่ะ พากย์เสียงอีสานนิดนึงค่ะ ให้เข้ากับบรรยากาศทำอาหารนะคะ กลับมาเข้าโหมดภาษาไทยต่อค่ะ เราตั้งหม้อทิ้งไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาคั่วพริกหอมกระเทียมให้สุกเลยค่ะ วันนี้ใช้ทำเยอะนะคะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้อัดปี๊บนะคะ ซื้อมาจากตลาด ก็ใช้ทั้งหมด 3 กิโลค่ะ หน่อไม้ น้ำย่านางด้วยนะคะ ซื้อสำเร็จมา พริกก็จะใช้ครึ่งกิโลนะคะ หอมกระเทียมอย่างละ 300 กรัมค่ะ ใครทำน้อยลงก็ลดปริมาณลงค่ะ คั่วพริกให้สุกเลยนะคะ ตอนต้มหน่อไม้นี้ถ้าเราใส่ใบขิงเข้าไปนี่จะหอมมากๆเลยนะคะ คราวนี้เราไม่มีเราก็ใช้เป็นตะไคร้แทนนะคะ ก็ใช้แทนกันได้ค่ะ ไม่เป็นไรอาหารมันดิ้นได้ค่ะ สูตรมันไม่ตายตัว ค่ะ พริกเราก็สุกแล้ว เราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้เย็น เพราะว่าเราจะเอาไปปั่นนะคะ ถ้าใครตำนี่ก็สามารถตำได้เลย วันนี้เราจะปั่นนะคะ พักให้เขาเย็นตัวลงสักนิดนึงค่ะ ส่วนหน่อไม้เราก็สุกได้ที่หอมมากเลยค่ะ หอมห่วยๆมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ส่วนผักหอมที่เราจะใส่ก็จะมีต้นหอมนะคะ ผักชีลาบ หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ ตัดภาพมาที่พริกปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ หน่อไม้เราก็พร้อมแล้วค่ะ อ้อ ลืมบอกไปวันนี้เราจะกินกับปลาทอดนะคะ เป็นเศษปลาที่เหลือจากครัวใหญ่เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครดูคลิปส้มตำนะคะ ก็จะมีวิธีการทอดปลานะคะ ให้ดู วันนี้ไม่ได้โชว์วิธีการทำ แต่โชว์ความน่ากินเป็นไงคะ สีเหลืองทองน่าอร่อยมาก กินแกล้มกับซุบหน่อไม้นี่เข้ากัน เข้ากันค่ะทุกคน ค่ะ พร้อมทำแล้วค่ะ ซุบหน่อไม้หอมๆแซ่บๆของเรานะคะ เราก็จะใส่เป็นเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าปลาร้าเรามีความเค็มอยู่แล้ว ผงนัวเราก็ใส่ไปตอนที่เราต้มหน่อไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากค่ะ เพราะว่าเราต้มมาสำเร็จรูปแล้ว ง่ายๆเลย เราก็จะใส่เป็นพริกที่เราปั่นลงไปนะคะ คั่วก่อนก็จะหอมๆแบบนี้แหละค่ะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ลงไปมากๆค่ะพริก วันนี้เราก็รู้สึกว่าจะเผ็ดพอสมควรค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนที่ใส่ข้าวคั่วนะคะ ลืมกดถ่ายนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เราก็ต้องใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมยิ่งขึ้นค่ะ ชิมรสชาติอร่อยแล้วนะคะ เค็มนัวหอมน้ำปลาร้านะคะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่เป็นผักหอมลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าแป๊บเดียวก็พร้อมทานได้เลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ สิทธิส่วนบุคคล
เป็นตาแซ่บปะจ้าพี่น้อง เบิงเบิงเบิง เบิงเอา โอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ซุบหน่อไม้แซ่บๆจ้า ใครดูจนจบคลิปแล้วนะคะ ขอให้ร่ำรวยนะคะ มีความสุขมากๆจ้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้ช่องครัวใบตองด้วยค่ะ เพื่อเราจะได้กลับมาเจอกันอีกในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้นัทลงไอ้นัทรูปไอ้เอ็นไปลงตลกตลก แล้วข้าวผัด เหมือนกินอยู่ทุ่งนาเลย
นาบอกเหมือนกินอยู่ทุ่งนา อันนี้กินอยู่ในครัว โอ้ยมีแต่แนวแซ่บจ้าพี่นี่แซ่บอีหลีค่ะคักคักบักคัก
อะไรกันเนี่ย ลงเลยเริ่มจะได้หาเงิน หาเงินไปซื้อยาดองก่อน